เอ๊ะ bye bye ไหม bye bye ไหม bye ไหมลูก bye bye ไหม bye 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 เขาเห็นไหมเขาเห็นไหมเห็นไหมครับ
ใครอะลูกใครอยู่ในกระจกครับ
ใครในกระจกอะ
อาชีไปดูที่ใครอยู่ในกระจกครับ
ดูสิใครในกระจกอะ
ใครลูกใคร
ใครอะ
แอบเหรอแอบคนในกระจกเหรอ
เขาเหรอ
เออเอาไปดูซิใครอยู่ในกระจกครับไปดูซิมีใครอยู่ในกระจกลูก
ใครอะ ดูที่ใช่ฮาชิไหม
ใช่ไหม ใครครับ
ใช่ฮาชิเปล่า
ใครอยู่ในกระจกนะลูกฮาชิใครอยู่ในกระจกนะครับ
โอ้ยแกเขิน
ฮาชิเหรอ ใช่ฮาชิไหมดูซิ ใครอะ ใครครับ <laughs> อ่า
หลอกเขาเหรอ
หลอกเขาทำไมอะ
หลอกเลยหลอกเลยหลอกเลย
โอ้ยไปทำหน้าหลอกเขาอีกโอ้ย
โอ้ยหลอกเลย หลอกก็หลอกเลยหลอกนี่หลอกนี่หลอกคนในกระจกดิ
โอ
เอ้
ยน่ากลัวเอาใหม่ดิทำหน้าหลอกใหม่สิ
อย่านะเดี๋ยวหัก
ฮาชิทำหน้าหลอกเขาใหม่เร็ว
ทำหน้าหลอกใหม่ไว้ไหม
โอ้เขากลัวโอ้ยเขากลัวฮาชิไปแล้วอะทำหน้าหลอกเขายังไงเอ้า
อันนี้บอกกลัววิ่งมานั่งตัก ไปหลอกเขาใหม่เร็วๆ ทำหน้าหลอกเขาใหม่ ไปดูดิ ไปหลอกเขาใหม่ดิ ไปหลอกแล้วบ๊ายบายนะ ส่งจูบด้วยส่งจูบด้วย
ข้างจังจัง
สวัสดีครับเขาหน่อยดิสวัสดีครับ
หมู หมู แดงแดง
อืมหนูน้อยหมวกแดงหนูน้อยหมวกแดง
ไอหมู เอง จะทำหมูทำเอง
มันบอกว่าไงอะลูก
หมู
มีกี่ตัว หืม
หมู
ตัวที่หนึ่งเป็นตัวที่ทำไม
กะอาจุด
ขี้เลยนะ
เกิด
อ๋อขี้เกียจที่สุด แล้วตัวที่สองชอบกินอะไร
โบ
แล้วก็ชอบเล่นอะไร
ปะโบ อ่าน
แล้วตัวที่สามเป็นไงตัวเป็นสาม
ขยันไหมไอ้สามขยันไหม
หัน
สร้างบ้านด้วยอะไร
อีก
อิฐ
ปูน
อิฐและปูน
ปูน
ปาปา
หมาป่าจะกินไข่อะ หมาป่าจะกินไข่อะ